สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้จะพูดถึงราคา Bitcoin นะเมื่อวานที่ทำเสียวนะครับทำให้ลุ้นเหมือนกันนะที่เมื่อวาน Bitcoin นั้นเนี่ยทะลุนะครับเกือบจะทะลุนะไปที่ระดับประมาณสัก หนึ่งเมื่อเมื่อวานทำราคาไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับเกือบจะทะลุเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะก็คือเส้นสีเหลืองที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับดังนั้นซึ่ง เส้นสีเหลืองตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญเหมือนกันนะเพราะทุกครั้งที่ทะลุเส้นนี้ได้นั้นเนี่ยก็จะในที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมส่วนตัวแล้วนั้นเนี่ยผมคิดว่าราคา Bitcoin คงจะขดนะครับอยู่ภายใต้เส้นสีเหลืองคือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ กับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับ เอ่ออาจจะมีความพยายามหน่อยนะที่จะทะลุนะครับที่เส้นสีเหลืองตรงนี้ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย ราคา Bitcoin นะอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วีคตรงนี้นานเท่าไหร่นั้นเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เวลาที่จะทะลุขึ้นไปนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลา นานขึ้นเท่านั้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ในช่วงระยะที่ พยายามที่จะทะลุขึ้นไปนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะมีบางครั้งนะครับที่ที่จะ Bitcoin ราคาของตัว Bitcoin เนี่ย จะทะลุขึ้นไปนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะย่อตัวต่ำลงมานะเหมือนที่เราเคยเห็นนะในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก่อนหน้านี้ก็ อยู่เหนือนะครับที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ย ก็จะลองวัดดูนะใช้เวลานะประมาณสัก สามร้อยห้า สาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้าวันนะครับหรือว่า หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้าวันนะครับ ซึ่งในหนึ่งร้อยสามสิบห้าวันนี้เนี่ย ทำให้ราคา Bitcoin นะอยู่ใต้เส้นสีเหลืองตรงนี้ใช้เวลาประมาณสักห้าสิบแปดวันนะก่อนที่จะรู้จะทะลุเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ขึ้นไปนะครับแต่ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีการทำให้ลุ้นบ้างนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วง นี้นะ ประมาณช่วงนี้นะทะลุเส้นสีเหลืองขึ้นไปนะแต่สุดท้ายก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ครั้งนี้นั้นเนี่ยเราตอนนี้อยู่เหนือเส้นล่าสุดเราอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ยใช้เวลามาประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดวันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดวันนี้นั้นเนี่ยถ้าอ้างอิงตามข้อมูลก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าวันใช้เวลาสักห้าสิบแปดวันนะครับผมคิดว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ดวันที่อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average เนี่ยอาจจะอาจจะใช้เวลาเกือบจะสองเดือนนะอย่างผมคิดว่าอย่างต่ำอาจจะสองเดือนนะกว่าที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ขึ้นไปนะครับ แต่ก็มีแพทเทิร์นที่คล้ายกันนะว่าเมื่อวานนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะ ทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ แต่ถามว่า ภายในต่ำกว่าสองเดือนจะทะลุขึ้นไปได้ไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าในที่ผ่านมาเนี่ยนั่นเนี่ยสถิติก็ทำให้เราเห็นว่าราคา Bitcoin จะยิ่งอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ นั่นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งต้องใช้เวลานานเท่านั้นนะครับ ในการที่ทะลุกลับขึ้นไปนะ ถ้าใช้เวลาประมาณสัก หกสิบ วันนั้นเนี่ยอาจจะยาวไปจนถึงประมาณ กลางเดือนตุลาคมเลยนะครับที่จะอยู่ขดๆนะภายใต้เส้นสีเหลืองและเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ และก่อนหน้านี้ นั่นเนี่ยก็อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ใช้เวลาประมาณสัก สองร้อยสี่สิบหก วันนะครับ ใน สองร้อยสี่สิบหก วันนี้นั่นเนี่ย ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ด วันนะหรือประมาณ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนกับประมาณสัก สิบ ยี่สิบ วันนะ กว่าที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ขึ้นไปนะครับแต่ในระหว่างทางนั้นเนี่ยแน่นอนมีความพยายามอยู่หลายครั้งนั้นในปีกลางปี สองพันยี่สิบสี่ มีความพยายามครั้งแรก แต่ก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับทำให้ดีใจนะ ครั้งที่สองนะครับทะลุเส้น ยี่สิบ วี เอ็ม เอ แต่ก็ไม่ขึ้นไม่พุ่งขึ้นไปนะครับ ครั้งที่สามนะ สี่ครั้งนะกว่าที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ วี เอ็ม เอ ขึ้นไปแล้วก็ พอทะลุขึ้นไปได้นั้นเนี่ย ก็ขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> นั่นก็เป็นสถิติที่ผ่านมานะดังนั้น ก็เอาข้อมูลตรงนี้มาแชร์เพื่อนๆให้เพื่อนๆฟังนะครับเพราะว่า ตลาดนั้นเนี่ยอยู่ในความกลัวนะครับกว่าที่จะสลัดออกจากความกลัวนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าอยู่ในความโซนที่มีความมั่นใจมาตลอดนะตลาดคริปโตนะครับ พอมันย่อตัวต่ำลงโดยโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาถ้าเพื่อนจำกันได้ก็คือช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์โพสต์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะจีนนั้นเนี่ยบิตคอยน์ย่อตัวต่ำลงมาต่ำที่สุดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งแสนสี่พันเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี เลยนะครับเอาคอยบางตัวนะโดยเฉพาะเอาคอยที่มีตลาดฟิวเจอร์ด้วยนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมาเยอะเลยนะอย่างโซน่าวันนั้นนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับ วันเดียวนะลงมาประมาณสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี วันนั้นก็ หนักเลยนะครับโดยเฉพาะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย เหรียญที่มีการเทรดแบบ ใช้เลเวลเลจสูงๆนะครับ มีข้อมีข้อดีคือมี volume การเทรดเยอะนะแต่ว่าข้อเสียคือเวลาที่เจอข่าวร้ายเนี่ยก็โดนรูดลงได้แรงเหมือนกันนะอย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ลดลงลดลงมาประมาณลบลบหกสิบเออลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ADA เองนะวันนั้นก็ลดลงมาประมาณสัก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นแสดงถึงความกลัวที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมายิ่งความกลัวมากเวลาที่จะต้องใช้ ฟื้นกลับขึ้นมาให้มีความมั่นใจอีกทีหนึ่งก็ต้องใช้เวลานานมากขึ้นนะเหมือนที่เราเคยเห็นในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนฟังนะครับ สถิติเดือนตุลาคมนะในอดีตที่ผ่านมานะครับ ในช่วงหนึ่งปีหลัง halving ไม่เคยมีปีไหนที่ ตุลาคมติดลบเลยนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตุลาคมบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบเจ็ด ตุลาคมบวก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบสาม นะครับ หลัง halving ตุลาคมบวก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตุลาคมลบ เกือบจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออีกสักยี่ เอ่อ เหลืออีกไม่ถึง สิบ วันนะ เราจะผ่านพ้นเดือนนี้ไป อาจจะเป็นตุลาคมที่ติดลบ ก็เป็นได้นะครับ ใน ไซเคิลนี้นะ หลายคนก็บอกว่า สี่ ปี four year cycle เนี่ย ของคริปโตจบลงแล้วนะครับ เราอาจจะไม่มี four year cycle อีกแล้วนะใน เอ่อ ในอนาคตที่ถึงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งเพราะว่าโดย indica- indicator หลายๆตัวก็ชี้ให้เห็นนะว่า เรายังไม่ถึงจุด top เลยนะ ตอนนี้นะครับ โอเค นั่นเป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับ เอ่อ เราจะเดี๋ยวยังไง เราจะติดตาม bull run รอบนี้ไปพร้อมๆกันนะ ผมเองก็จะเอา indicator และข้อมูลข่าวสารต่างๆมาแชร์เพื่อนฟังนะครับ เราจะติดตาม bull run รอบนี้ไปพร้อมๆกันนะ แต่ส่วนตัวผมแล้วนั่นเนี่ยเท่าที่ติดตาม indicator หลายตัวก็คิดว่า bull run รอบนี้ยังไม่จบนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะดูว่าขอ indicator เดียวที่ชี้ชะตาเลยว่า crypto bull run จบหรือยัง นั่นก็คือเส้น ห้าสิบ weekly moving average เส้นสีน้ำเงินที่ผมโชว์อยู่หน้าจอตอนนี้นะ ตอนนี้มีค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ถ้า Bitcoin ย่อตัวต่ำกว่าเส้นนี้ สอง สัปดาห์ติดต่อกัน นั่นในอดีตที่ผ่านมาหมายถึงเราเข้าสู่ bear market แล้วนะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่เหนือเส้นนี้อยู่ ดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่า ยังอยู่ใน bull run อยู่นะครับ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและวงการ เอ่อ ข่าวสารในวงการคริปโตและ macroeconomic และเราจะติดตาม bull run รอบนี้ไปพร้อมๆกันครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ